สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูขนมหวานมาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ เป็นแกงบวดลูกเดือยมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่เผือกใส่มันไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีนี่เลยค่ะ ลูกเดือย ซึ่งเราต้มแล้วนะคะ แช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ และตอนเช้ามาเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ มะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็เผือกมันตามชอบนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ใบเตยค่ะ อันนี้นะคะเราปอกแล้วก็หั่นให้เรียบร้อย แช่น้ำปูนใสห้านาทีค่ะแล้วก็มีกะทิค่ะ อันนี้ป้าใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ปกติแล้วแกงบวดเนี่ยนิยมจะใส่เป็นน้ำตาลทราย เพื่อที่เขาจะได้ขาวนะคะ แต่วันนี้ป้าใช้เป็นน้ำตาลโตนดค่ะ ซึ่งจะหอมมากๆแล้วก็อร่อยค่ะ กระปุกนี้ก็ซื้อมา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ จากเพชรบุรีหอมมากๆค่ะ สีอาจจะไม่สวยแต่รสชาติอร่อยมากแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากเปิดไฟเลยนะคะ ป้าก็จะใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เผือกมันลงไปก่อนได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เดือดนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะรอให้เขาเดือดขึ้นมานะคะ เราถึงจะปรุงรสค่ะ อันนี้เราก็รอค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ลูกเดือยอย่างเดียวเนี่ย ป้าว่าไม่ค่อยอร่อยนะคะ เราก็จะมีเผือกมันข้าวโพด ฟักทองใส่ได้หมดเลยค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอเขาสุกค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเดือดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังไม่สุกดีนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ นี่ป้าจะใช้น้ำตาลโตนดนะคะ เขาจะมีความหวานกลมกล่อมไม่หวานแหลมค่ะ แล้วก็หอมมากๆค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ เกลือป่นค่ะ สักหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ชิมรสกันได้เลย หอมมากๆค่ะ หอมเผือกขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ใบเตย ก็เผือกก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ถ้าใส่เป็นน้ำตาลทราย น้ำกะทิเขาก็จะขาวสวยนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลโตนดก็จะออกสีออกเข้มนิดนึง เขาหวานนัวมากๆเลยนะคะ ป้าจะเพิ่มน้ำตาลทรายไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชา ทีนี้รสของป้าก็โอเคเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตามด้วยลูกเดือยค่ะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนค่ะ ทีนี้รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมทั้งน้ำตาล หอมทั้งเผือกค่ะ จะสังเกตว่าสีน้ำของเราจะออกสีครีมอ่อนๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้แกงบวดลูกเดือยของป้าก็สุกแล้วค่ะ ใช้ได้และพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ วันนี้ป้าจะไปฝากข้างบ้านด้วยนะคะ พี่สาวข้างบ้านค่ะ เขาบอกว่าที่บ้านเขานะคะ จะขาดความหวาน <laughs> เพราะว่าสามีก็เสียไปนานแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าจะไปเติมความหวานให้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ให้ใครทานทุกคนก็จะติดใจค่ะ ชมบอกว่าหอมนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ ที่สำคัญน้ำตาลที่ใช้ต้องเป็นน้ำตาลโตนดแท้นะคะ ถึงจะหอมมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าค่ะ ใครทำขายก็ขอให้ขายดีๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ